สำหรับคนที่ติดตามมาจาก TikTok นะครับ นี่ก็จะเป็น top หัวข้อแรกเลย topic แรกเลยที่ผมเอามาลง YouTube อะนะ ผมจะลองทำ YouTube เพื่ออธิบาย ยาวๆแบบละเอียดละเอียดเลย
ยาวๆ
เพราะว่า TikTok เนี่ยใช้ระยะเวลาสั้น
เอาแต่เรื่องสำคัญสำคัญ
แต่ถ้า YouTube ใช่แต่ถ้า YouTube เนี่ยผมสามารถอธิบายได้ยาวๆเลยครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย
เริ่มที่อันนี้ค่ะ ไอ้เจ้านี่มีไว้ทำอะไรคะ หลายๆคนหลายๆแปลงเนี่ยไม่ค่อยมีกัน
ตัวนี้เหรอผมจะบอกเลยว่าเขาจะเป็น flow meter flow meter คืออะไร เครื่องวัดอัตราการไหลของน้ำก็ไม่ได้เป๊ะๆขนาดแบบว่าโอ้โห 97.35 ลิตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่เราดูเป็น pattern เฉยๆ ดูเป็นไกด์อย่างเดียว ดูเป็นไกด์อย่างเดียวว่าน้ำเนี่ยมันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ มีปริมาณน้ำเท่าไหร่ และได้แรงดันเท่าไหร่ ณ จุดสูงสุดของแปลง ตัวนี้ก็เลยมีความสำคัญ มาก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 สำหรับผมตอนที่เริ่มทำระบบน้ำใหม่ๆนะ แล้วก็จะใช้ยาวเลยเพราะว่าเราจะดูด้วยว่า
อืม
ถ้าเกิด อยู่ดีๆเนี่ยปกติเขาจ่ายน้ำได้ 95 ลิตรต่อชั่วโมงที่แรงดัน 1 บาร์ใช่ป่ะ อยู่ดีๆถ้าเกิดหายไปเหลือ 0.5 และแรงดันน้ำตกลงมาเนี่ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน นี่เราจะรู้เลย
อืม
แล้วณตอนที่เราเร่งเครื่องไปที่ 1,850 รอบได้น้ำเท่านี้ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเร่งอีก 1,850 รอบ แต่น้ำขึ้นมาไม่เท่าเดิม หมายความว่าไง น้ำเนี่ยหายไป อาจจะมีการแตกของท่อ การอุดตันของกรอง หรือมีปัญหาที่ปั๊ม มีปัญหาที่อะไรเงี้ยครับ เราก็ไล่เช็คได้เลย มันจะง่ายมากๆ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวเนี้ย คุณก็ไม่รู้เลย คุณก็ดูน้ำ น้ำยังออกอยู่ น้ำยังออกอยู่ก็โอเคใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อ่า
นี่คือความสำคัญของ
Flow meter และ
flow meter
pressure gauge
pressure gauge ตัวนี้ก็เป็นของ Infinity Fin 8 ครับ เพราะว่าเขาวัดได้แม่นยำมากๆนะ
อืม
วัดได้แม่นยำมากๆ แล้วก็มีความคงทน
เราใช้ยี่ห้อนี้
นี่ครับ
Infinity นี่ขึ้นชื่อเรื่องระบบน้ำอยู่แล้วนะคะ เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลย
ใช่ เบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับผมก็ศึกษาจากโมเดล
อ่า
Infinity นี่แหละครับ ได้คุณหลุยเนี่ยเป็นคนบอก
เป็นคนแนะนำเป็นผู้แนะนำ
เป็นคนแนะนำว่าพี่ลองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ดูนะ เพราะว่าคุณหลุยอะ
ประสบการณ์เยอะ
ประสบการณ์เยอะ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบน้ำ
อืม
ส่วนผมอะเป็นคนที่เพิ่งหัดทำใช่ไหม แต่ว่าผมศึกษาเยอะ
อืม
ผมก็เลยดูโมเดลของ Infinity เนี่ยเป็นต้นแบบเลย
อืม
แล้วก็เอาเราลองปรับใช้ในสวนดู แต่ก็ไม่ได้ตามทั้งหมดนะครับ เราก็มีจุดยืนของเราก็คือ วิธีการทดท่ออะไรเงี้ย ผมก็บิวของผมเอง พื้นที่ท่อควรจะวางอย่างนี้วางอย่างนี้วางอย่างนี้ ผมก็คิดของผมเอง แต่ส่วนมากก็จะเป็นโมเดลของ Infinity เลย
อืม
Infinity คุณหลุย Infinity เลยครับผม
คลิปนี้หลักๆเลยก็คือจะเป็นการอธิบายว่าทำอย่างไรให้น้ำเสมอกันทั้งแปลง น้ำออกสม่ำเสมอกันทั้งแปลง 2 ก็คือเปิดทีเดียว
ได้หลายๆหัว
ของเราเนี่ยจะ ครั้งแรกถ้าใครดู TikTok มาคือมันประมาณ 600 หัว แต่ว่าล่าสุดถ้าเป็นเฉพาะในสวนทุเรียนคือ 720 หัวแล้ว ก็คือเปิดทีเดียวแล้วก็จบเลยไม่มีการแบ่งล็อกนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
รดน้ำทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยครับไม่มีการมาเปิดประตูน้ำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือผมรันยาวเลย
ทีเดียวเลย ทีเดียวคลิปนี้จะละเอียดทั้งหมดเลยว่าอัตราการทดท่อเป็นยังไงและใช้อะไรถึงทำให้
ปั้งเดียวทั้งแปลงเลย อือฮึ
น้ำออกเสมอกันจุดเริ่มต้นก็คือ
ครับผม จุดเริ่มต้นเลยอันดับแรกเลยนะที่เรามองเลยอ่ะคือเรามาที่ต้นไม้
ตรงนี้ คือหัว
เรามาที่ต้นไม้เราเลยอันดับแรก
อืม
ครับที่ต้นไม้เลยอันดับแรก เรานับเลย ต้นไม้เราทั้งแปลงมีกี่ต้น
อ่า
มีกี่ต้นเสร็จปุ๊บต้นหนึ่งเนี่ยใช้กี่หัว
อืม
หาค่าเฉลี่ยออกมา
อืม
หาค่าเฉลี่ยออกมาต้นนี้ต้นใหญ่ใช่ไหมผมก็เดินจดเลยต้นไซส์นี้ไซส์นี้ต้อง4หัวไซส์นี้ต้อง4หัวแล้วมีกี่ต้นแล้วก็ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์เล็กต้องละเอียดขนาดนั้นนะครับ
อ่า
นั่นแหละ แต่เสร็จปุ๊บพอเราได้จำนวนหัวมาจำนวนหัวผมก็อยู่ที่ประมาณ
เอา600 ก่อนก็ได้อ่ะค่ะ
600 อ่ะ600 เตรียมกลม เลย600พอ600เสร็จปุ๊บเราก็มาหาละ600จำนวนน้ำหัวละ100ลิตรเท่ากับ 60,000 ลิตร
อืม
ต่อชั่วโมงแล้วเราจะทำยังไงให้จ่ายน้ำได้ทั้งแปลง เราทีเนี้ยก็กลับมา หาท่อ
อืม
กลับมาหาท่อเลย ท่ออะไรที่สามารถตอบโจทย์น้ำ 60,000 ลิตรต่อชั่วโมงได้
อืม
ตอบโจทย์อัตราการไหล 60,000 ลิตรต่อชั่วโมงได้ ท่อ4นิ้ว เราก็ได้แล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็ได้ท่อ4นิ้วมาแล้วใช่ไหมทีเนี้ย เราก็มาเข้าแถว เราก็มาเดินดูในแถวเลยว่าในแถวเราเนี่ยมีกี่ต้น นับเลยสมมุติ10ต้น10ต้นต้นละ3หัวค่าเฉลี่ยนะผมพูดง่ายๆนะ10ต้นต้นละ3หัวก็คือ30 30คูณ100ก็คือ 3,000 3,000 ลิตรต่อชั่วโมงท่ออะไรที่จะตอบโจทย์ในเนี้ย ในร่องแถวเนี่ย 3,000 ลิตรต่อชั่วโมงก็คือท่อ1นิ้ว ถูกต้องไหมครับท่อ1นิ้วแต่ที่เนี้ยผมต้องการทำ flow rate สูงๆเลยเพราะว่าที่มันไม่เสมอแต่ถ้าที่เสมอผมจะใช้ท่อ1นิ้ว
อืม อ่าหนึ่งนิ้วได้
ผมจะใช้ท่อ1นิ้วแต่ทีนี้พอมันเป็นที่ไม่เสมอเป็นที่เนินปุ๊บเราต้องการน้ำ
อืมเยอะๆ
เราต้องการน้ำเยอะอีก เราต้องการน้ำเยอะอีกนิ้วครึ่ง
อ่า
นิ้วครึ่งก็ยังไม่ตอบโจทย์ผมก็เลยมอง2นิ้วเลย
อืม
เอาค่า flow rate สูงๆเลย เอา2นิ้วเข้าแถวจบ2นิ้วเข้าแถวเสร็จปุ๊บต่อต้นเนี่ย ทีนี้เรามาเข้าต้นใช่ป่ะต่อต้นเนี่ยในต้นนึงอ่ะ เราใช้สปริงเกอร์สูงสุด4หัวถูกต้องไหมครับ4หัวหัวละ100ลิตรก็เท่ากับ400
อืม
400ท่ออะไรที่ตอบโจทย์400คุณไม่ต้องไปใช้ท่อนิ้วหรอก คุณไม่ต้องไปใช้ท่อหกหุนหรอก เข้าต้นเนี่ย400ลิตรต่อชั่วโมงท่อ4หุน ทำได้เป็นพัน
อืม
ครับเราก็เลือกใช้ท่อ4หุนเนี่ยเป็นวิธีการเลือกท่อเสร็จปุ๊บ พอเข้าต้นใช่ไหมพอเข้าต้นได้4หุนเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็หาหัวสปริงเกอร์ หัวสปริงเกอร์ง่ายๆที่คำนวณง่ายๆเลยก็หัว Infinity Fin 8ที่จ่ายน้ำได้100ลิตรต่อชั่วโมง
อืม
เนี่ย
ทำไมถึงเลือกใช้
ทีเนี้ย
Infinity Fin 8คะ
Infinity Fin 8 อันดับแรกเลยนะ
อ่า
มีระบบชดเชยแรงดัน
อ่ามีระบบชดเชยแรงดัน
มีระบบชดเชยแรงดันนี่คือชัดเจนที่สุดแล้วมีระบบชดเชยแรงดัน2
อืม
วงน้ำจะมีความกว้างมีรัศมีคุณคิดดูน้ำ100 ลิตรต่อชั่วโมง เส้นผ่าศูนย์กลาง8 เมตรรัศมี4 เมตรตัวใหญ่ๆบางตัวยังทำไม่ได้เลย
อืม
ที่เขาขอแรงดัน2 บาร์เนี่ยเพราะอะไรถ้าแรงดันต่ำเนี่ยวงน้ำก็จะแคบไปอีก
อืมออกแต่ว่าแคบ
ถูกต้องไหมครับ ออกถามว่าออกไหมออกดีด้วยแต่มันแคบ
อืม อืม
แต่พอเราทำแรงดันได้ตามสเปคที่ต้องการเนี่ย2 บาร์เนี่ย น้ำไปถึงไหนคุณ ผมมีคลิปนะใน TikTok อ่ะมีคลิปใน TikTok อ่ะผมยืนวัดเลยนะเอาท่อเส้นหนึ่งมาวางเพราะท่อเส้นหนึ่งมันยาว4
อืม
เมตรใช่ปะ
อืม
ที่แรงดัน 1.5 บาร์น้ำเกือบถึงนะคุณ น้ำมาเกือบถึงเท้าเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงดันเนี่ยบอกอะไรแรงดันเนี่ยบอกสำหรับหัว Infinity นะก็บอกไอ้นี่ไง รัศมีของน้ำ
อืม
มันหลายๆอย่างเลยนะถ้าเราจะพูดถึงหัวน้ำที่ตอบโจทย์กับเราอ่ะตอน
เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกเนาะตอนนั้น
เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยก
อ่ะ
ตอนนี้พูดถึงหัว Infinity ก่อนมี Emperor ที่เขาดีไซน์มาแบบ ไม่เหมือนใครผมศึกษาผมบอกเลยผมศึกษา เยอะเลยผมศึกษาเยอะเลยเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันแล้วกันแต่อันดับแรกกับผมมองหัว
อืม
Infinity ก่อนเลย
อ่า
แต่ตอนนั้นน่ะผมจะเอาหัวอื่นมาใส่ด้วยเป็นมินิสปริงเกอร์เพราะว่ามันราคาถูก
อืม
แต่พอถึงเวลาปุ๊บเขาทำน้ำแบบที่ผมต้องการไม่ได้
คือไม่เสมอกันทั้งแปลง
ไม่เสมอกันทั้งแปลงไม่ว่าจะทำยังไงไม่ว่าจะแกะแผ่นไดอะแฟรมออก เอา Infinity ขึ้นมาเอา Infinity ไปติดข้างล่างเอา มินิสปริงเกอร์ขึ้นมาติดข้างบนไม่ว่าจะโยกยังไงไม่ว่าจะแก้ยังไงมันก็ต่อมันทำไม่ได้ครับเพราะ flow meter มันฟ้องไง
น้ำ ค่ะน้ำก็ไม่เสมอกัน
น้ำก็ไม่เสมอกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกติดหัว Infinity ทั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงเลยแล้วก็ทำการเพิ่ม Air valve เข้าไปด้วย
ต้องเพิ่ม air valve ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อืม
เพื่อที่ จะทดลองให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ย ถ้าทำเต็มระบบเนี่ยน้ำมันออกยังไง
อืม
ผลสุดท้ายแล้วก็เขาก็ทำได้ครับ ทำได้ตามที่ต้องการเลยแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆที่
อืม
แรงดัน1 บาร์ทำน้ำได้95 ลิตรต่อชั่วโมง
อืม
เซอร์ไพรส์สุดๆครับ ว้าวมากๆโหผมดีใจมากๆเลยเพราะว่าโจทย์นี้ผมแก้อยู่นานมากเลยนะ
อืม
เปลี่ยนแค่หัว Infinity Fin 8 ทุกอย่าง perfect หมดเลยครับ
อืม อ่ะทีนี้เราได้หัวสปริงเกอร์แล้วเราได้ขนาดท่อที่ทดมาแล้ว
อ่าฮะ
ไปเลือกอะไรต่อคะเพื่อจะให้น้ำเสมอกันทั้งแปลง
เพื่อที่ให้น้ำเสมอกันทั้งแปลงทีนี้เราก็ลงไปที่ อย่างที่ผมบอกต้องการน้ำ 60,000 ลิตรใช่ไหมทีนี้เราไปหาสเปคปั๊ม
อืม
สเปคเครื่องสูบน้ำที่มันทำน้ำได้ 60,000 ลิตรต่อชั่วโมง
อืม
ใช่ไหม ผมก็มองไปที่ปั๊มไฟฟ้าก่อนเลยตอนแรกอะ แต่ปัญหาของปั๊มไฟฟ้าคืออะไรรู้ไหมครับ ตรงเนี้ย มันเป็นสุดท้ายของเสาไฟเส้นนี้เลย มันจะมีอาการไฟตกไฟเกินไฟกระชาก
อืม
ทำให้น้ำเนี่ยมันจ่ายได้ไม่เสถียร พูดภาษาธรรมดานะภาษาธรรมดานะมันจะจ่ายน้ำไม่เสถียร
อืม
เดี๋ยวแรงบ้างเดี๋ยวเบาบ้างไปตามกำลังไฟไม่ว่าเราจะติด อินเวอร์เตอร์ ไม่ว่าเราติด magnetic ไม่ว่าเราจะติดอะไรเข้าไปก็แล้วแต่ครับถ้าไฟมันตกเนี่ยมันก็ตัดถูกต้องไหม
อืม
ผมก็เลยแก้ปัญหาทีเนี้ยถ้ามองไปที่เครื่องยนต์ล่ะ มองไปที่เครื่องยนต์ล่ะ ผมก็ไปหาร้านปั๊มเลยนะโอ้ พี่ถ้าต้องการ 60,000 ลิตรนะ4สูบอย่างเดียว เขาบอกผมอย่างนี้เลยนะ <laughs> แล้วจะอะไรยังไงต่อรบกวนติดตาม EP 2 นะครับ